มาแล้วจ้าสองอย่างแรก สวัสดีครับวันนี้เราจะออกไปเที่ยวกันนะทุกคนก็น่าจะเห็นใน intro แล้วแหละว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอขึ้นรถไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ นัดเพื่อน10:30ครับแล้วตอนนี้ก็คือ 10:30แล้วกูยังอยู่บ้านอยู่เลยไปดีกว่าครับ
ไอ้กาแฟผสมน้ำส้มสมจริงกูดูอะอร่อยจริงเหรอวะปกติ
แล้วไง
มัน
มึงรีวิวจริงใจปะ
ไม่กูแค่หมดคอนเทนต์
คลิปนี้ห้ามตัดออก
ไม่มีการตัดไม่มีใครมาสายด้วยไม่
ไม่เตรียม
มีนะครับไม่มีใครมาสาย
ดูนับคนนะ1 2 3 4
ไม่มีใครมาสาย เออว่านี่นะครับคือท็อปใหม่เซ็นทรัลลาดนะเหมือนต่างประเทศเลย เอ้ยมาสายนี่หว่ามึงอะ กี่โมงแล้วนะ 11:40 ทุกคนอาจจะงงนะว่าทำไมอยู่ดีๆเราตัดมา Iconsiam คือจริงๆตอนนี้เราไปกินอาหารอินเดียมาเสร็จแล้วแต่ว่าเราลืมแนะนำตัวนะครับเราก็เลยเอามาคั่นตอนต้นคลิปก่อนเลยนะฮะ คนนี้ชื่อว่านีโน่นะครับส่วนคนนี้ก็คนเดิมนะธัญกรส่วนนี้ก็มีช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ไม่เอาอย่าพูด
ไม่มีก็ได้นะฮะชื่อแพรไหมนะครับส่วนคนนั้นหน้าใหม่นะฮะกูเพิ่งรู้จักตอนม.4 ได้เลยนะครับชื่อเขาเจ้านะฮะนั่นแหละไปดูต่อได้ สภาพอากาศเป็นใจว่ะดูฝนนั่นสิโอ้
นี้ก็คือฝนตกอะไรเงี้ย
งั้นเราต้องมุ่งมั่นด้วย
เราต้องมุ่งมั่นใช่ไหม
เราต้องมุ่งมั่น
ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรก็ตามฝนตกจ้า
แล้วมึงใส่ซีจีป่ะฟ้าผ่าตรงเนี้ย
ได้ ใส่แล้วเมื่อกี้อลังการมากเลยกูพูดเลย เฮ้ยฟึบถึงแล้วสุรศักดิ์นะครับเอายังไงต่อ
เดี๋ยวก่อน
อันนี้นะครับคือแม่น้ำกรุงเทพนะฮะคือตลอดที่เรานั่งรถไฟขบวนนี้มาเนี่ยเราเห็นแม่น้ำไม่รู้กี่สายแล้วนะครับเป็นประมาณนี้แหละฮะนี่คือเรือนะฮะเรือยี่ห้อ BMW นะครับดูฮะ แล่นมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศดูฮะการที่เราจะเดินไปร้านอาหารอินเดียด้วยสภาพนี้เนี่ยเรียกแก๊ปดีกว่าฮะทุกคน
ย่านคนรวยนะคะ
เอาไอ้สัส ยืนบนสะพานเนี่ยมันไม่เท่ฮะเราต้องไปยืนรับสายฝนข้างล่าง
Oh, hell no!
ว่าเราหาเรื่องแล้วตอนนี้คอนเทนต์ครับเพื่อคอนเทนต์โอ้โห มาแล้วครับแกร็บสวัสดีครับเจอกันร้านอาหารอินเดีย
เมืองที่มึงรัก
ดูแต่ละคันนะทุกคน แยกนี้ท่านผู้ชม จังหวะนี้นี่คือมอไซค์ก็คือฟุตบาทกันแล้วนี่คือป้ายรถเมล์ตอนนี้คือไม่รู้เลยว่าอันไหนฟุตบาทอันไหนถนน
โฟกัสน้ำฝนไอเวร
จะโฟกัสน้ำฝนทำไมเนี่ย ประสบการณ์ไปทานอาหารอินเดียรอบแรกนะฮะ พบเจอกับเราต้องไม่ยอมแพ้ใช่ รอดแล้วครับตอนนี้ถนนแห้งแล้วตอนนี้ก็โล่งแล้วทุกคน โอ้โหพี่แก๊ปคันนี้นี่คือลุยน้ำมาให้เรานะฮะยอดไปเลยเอาไอ้กูเนี่ยลุยน้ำไอ้ที่มันย่านอะไรวะเนี่ย
แม่งเป็น
มันคือที่ไหนวะเนี่ย
มาเฟียอินเดียว่ะ
เฮ้ยของจริงของจริงย่านนี้ของจริงนะทุกคนคือแบบเป็นย่านอินเดียของจริงโอ้ยถึงแล้วถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วครับ Al-Rahaman นะฮะโอเคเข้าเลยแล้วกันไป ได้ถ่ายเป็นทางการทันทีนะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมร้านนี้ชื่อ Al-Rahaman นะฮะถ้าเกิดว่าสภาพอากาศมันไม่ได้แย่ขนาดนี้ลง BTS สุรศักดิ์นะครับแล้วก็เดินมาได้เลยนะมันก็ไม่ค่อยไกลอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับบริเวณนี้มันจะเป็นย่านแบบย่านคนอินเดียอยู่นะเว้ยทุกคนเป็นชุมชนอินเดียเลยนะฮะสังเกตได้นะเราจะเห็นแบบว่าคนอินเดียคุยกันนะเราจะเห็นมัสยิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราเดินผ่านมานะข้างในเนี่ยก็จะเป็นร้านเล็กๆเลยนะครับเล็กๆเลยมีโต๊ะประมาณแบบ 4-5 โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็เป็นสาเหตุหลักที่กูต้องมาถ่ายข้างนอกเพราะว่าผมเกรงใจคนอื่นร้านมันเล็กมากเว้ยก็เดี๋ยวอาหารเป็นไงก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับที่บันเทิงที่สุดเนี่ยก็คือน้ำเว้ยคือชาเย็นเนี่ยก็คือคุ้นอยู่แล้วแต่ว่าไอ้สองอันเนี้ยคือไม่เคยเห็นเลยเว้ยทุกคนนี่เนี่ยมันจะเป็น appetizer ของร้านนะไม่ได้แย่ใช่ไหมไม่ได้แย่
ชนชนชน
เชียร์
แปลกแต่ไม่แย่
เหมือนกินน้ำจิ้มข้าวหมกอ่ะ
เห็นไหม
ใช่ใช่
เหมือนกินน้ำจิ้มข้าวหมก
เออ
อันนี้คือซอสที่เขาให้เราลองมาชิมดูนะครับเขาให้มาลองว่ามันเผ็ดเกินหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนแล้วกันอร่อย อร่อย โอ้โหใช้ได้เลยตัวนี้น่าจะเป็นซอส butter chicken นะอันนี้ผมไม่แน่ใจ Perfect มาแล้วจ้าสองอย่างแรกนี่คือ butter chicken ครับทุกคนส่วนอันนี้คืออะไรนะ
Palak Paneer
อันนั้นแหละนะครับ มันคือผักขมชีสอินเดียครับเราจะมาเริ่มที่ butter chicken ก่อนนะครับทุกคน
อาดู
อืม
นึกว่ามึงจะปวดขี้อะไร
อร่อยวะ
เอ้ยเราคนที่แบบอยากกินอาหารอินเดียแต่ไม่อยากกินอะไรที่มันจัดไปอ่ะว่าอันเนี้ยน่าจะเหมาะสมมากเลยเว้ยส่วนเรามาลองอันนี้กันดีกว่าครับ
ถ้าเกิดมึงกินผักโขมอยู่แล้วอ่ะอันนี้อร่อยนะเว้ย
ชิ้นใหญ่ๆ
มันไม่เหมือนชีสแบบปกติอะ
คือก้อนชีสเลยเหรอ
ปกติมันมีความแป้งๆ
ว่าอร่อยนะเออ
มันน่าจะเป็นชีสเลยไม่มัน มันจะเป็นชีสมันจะนุ่มๆและผักโขมมันจะหอมๆมาทุกคนอร่อยเดี๋ยวเรารอแป้งนานมาจิ้มดีกว่าเพราะสองอันนี้มันต้องใช้นานในการจิ้มนะมาแล้วเครื่องดื่ม
เอาไม่กี่ชิ้น
อันไหนเค็มอันไหนหวาน นี่เค็ม โอเคค่ะ
นี่คือ sweet lassi นะครับทุกคนเป็นโยเกิร์ตหวานนะ
น้ำตาจะไหล
มันแปลกๆเหรอเดี๋ยวก็ชิมก่อน
อันนี้กินได้เลยอันนี้กินได้แต่แปลกๆปืนแรกแปลก
อันนั้นอะไรหวานอันนี้อยากชิม อันนั้นกูชิมนะ
ปืนแรกแปลก
มันเหมือนจะเหมือนคาวพีชแต่มันก็ไม่เหมือนเว้ยแต่มันสดชื่นมันอร่อย
จานมันเริ่มเทิ่มเลย
salty lassi นะครับก็คือเป็นแทนที่จะเป็นโยเกิร์ตหวานแต่แม่งเป็นเค็มนะฮะ
จัดดีๆนะไข่
เขาว่าเอาแป้งไว้ตรงกลางได้ดีกว่า
มันเก็บ insert มันเก็บ insert
เดี๋ยวนี่ไงมึงอย่าเพิ่งบอกว่ารสชาติไงขอลองกินก่อน
salty นะคะ
ชิมมา
รอกล้องมาก่อน คือ กูจะอธิบายยังไงดีวะ
เอาแต่อธิบาย
มันอธิบายไม่ถูกอะ ทุกคนผมขอบอกก่อนเลยนะว่ามันไม่ได้แย่นะครับรสชาติมันโอเคแต่ว่ามันกูไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดยังไงอะทุกคน
รสมันกลางๆอ่ะ
แล้วมันก็ติดเปรี้ยวปลายๆอะใช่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 ส่วนอันนี้ก็คือเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นแค่ใส่มะม่วง อันนี้เหมือนกินมะม่วงปั่นนะครับส่วนอันนี้ก็คือ Naan นะครับอารมณ์ประมาณแป้งโรตีทุกคนแต่ว่าข้างในมันจะมีไส้นะครับอันนี้น่าจะเป็นไส้ชีสมั้งส่วนนี้จะเป็นไส้กระเทียมนะครับคือพวกนี้มันเอาไว้แบบเอาไว้ฉีกแล้วก็จิ้มกับพวกอารมณ์ประมาณนี้อันนี้คือชีส Naan นะฮะเอาไว้จิ้มกับ butter chicken อร่อย แป้งมันนุ่มครับแล้วมันก็เกรียมมันก็เลยหอมบวกกับความที่เป็น
เอาชีสเนี่ย
butter chicken อ่ะมันก็ละมุนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองจิ้มกับผักโขมดีกว่านี่นะครับทุกคน ดีอันนี้คือแป้ง Chapati ครับแป้งนี้แล้วลองใช้แป้งนี้จิ้ม
ไก่มาแล้วนะ
กิน
อันนี้คือแป้งอะไร
บางๆเหมือนโรตีสายไหมแล้วก็อัปเดตอีกอย่างนะครับคือไอคนนี้มันยอมแพ้กับไอเค็มๆนี่แล้วนะครับมันก็เลยสลับกับกูนะครับนี่คือขนมหวานที่ร้านแถมให้นะน่ารักมากเจ้าของร้านชื่อว่าอะไรนะคีครับ
พุดดิ้งข้าว
ไอพุดดิ้งข้าว โอ้ยืด
มันถาม
texture มันสาคู
กินเข้าไปกูรู้สึกมันต้องแปลกๆแน่ๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอร่อยอร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเป็นรสชาติที่เราจะไม่เคยกินในชีวิตประจำวันแน่นอนเว้ย
เหลือกูคนเดียวแล้วเหรอ
ว่าขาแก่
เฮ้ย
ข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอ
กลิ่นข้าวโพดข้าวโพดข้าวข้าว
ข้าวโพดใส่เครื่องเทศเลยนมข้าวโพด
มันไม่ได้อร่อยว้าวแต่มันโอเคก็โอเค
ก็ไม่แย่มันไม่แย่ หมดแล้วครับไม่ได้สั่งแกะนะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าเริ่มอิ่มนะครับก็เลยไม่ได้สั่งรวมๆแล้วผมว่าอร่อยนะใช้ได้เป็นยังไงครับอร่อยไหมครับหมดเลย อุ้ย มาแล้วจ้า ร้านสะดวกซื้ออินเดียครับทุกคนเดินตรงข้ามมาจากร้านนะเราเจอบริษัทมาฮาบาเวิลด์นะครับอ๋อขายขนมหวานขายเครื่องเทศอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วร้านนี้ก็เฟี้ยวใช้ได้เดี๋ยวร้านต่อไปที่เราจะไปนะครับร้านมันชื่อว่า Daily Sweet เป็นแบบว่าร้านขายขนมหวานนะทุกคน
อันนี้ใบเสร็จของร้านที่แล้วดูดิเห็นปะ
ถูกมาก600กว่าบาทนะ
640หาร5ก็ตกคนละ100
แต่ว่าตอนนี้เราต้องหาวิธีการข้ามถนนมรณะนี่ก่อนนี่ครับทุกคน
ใหญ่มาก
เมื่อกี้เขาบอกทางมาเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงแล้วครับแต่ตอนนี้ก็คือเราน่าจะต้องได้เดินลุยน้ำกันบ้างแล้วนะฮะเอ้ยทั้งทางเลยเหรอโอ้ตายตายเฮ้ยโอ้โห มึงมาดูในนี้ดิ โหตันแล้วครับ โอเค ขึ้นก่อนดีกว่าเฮีย
โอ้หนียังไงก็หนีไม่พ้นเหรอเนี่ย
นี่แหละครับชีวิตคนกรุงเทพนะก็ต้องมีความพยายามกันนิดนึงนะทุกคน
มึงเลิกพยายามเถอะ
ถ้าใครรู้ว่ากรุงเทพฝนจะตกนะฮะกรุณาใส่แตะนะครับเพื่อขนมหวานอินเดียเราก็น่าจะต้องทำให้ได้นะโอ้โห นี่มันแม่น้ำดีๆนี่เองท่านผู้ชม เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งทุกคนนี่มันคือการปากกล้วยชัดๆถอดรองเท้าไหมเพื่อนๆ What the fuck ก็ทั้งหมดที่ทำนี่ก็เพื่อ Daily Sweet นะ Daily Sweet เย้ถึงแล้วแต่ประเด็นคือไปยังไง ไปแล้วครับไปแล้วฮะดูความลึกของน้ำไปไปโอ้
Oh my god
โอ้โห
โอ้โห สวัสดีค่ะ ก็ดีค่ะ เราดันด้นมาถึงตรงนี้เราจะไม่เข้าร้านไม่ได้ มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้ Ras Malai ใช่ไหมคะนี่คือร้านมาลัย เอาร้านมาลัยสองชิ้น
ตู้นี้นี่จะไม่มีแป้งทำจากนมหมดเลย100%
อันนี้เห็นบ่อยสุดเอานี้ไหม
อันนี้บ่อยสุดนี่คือเขาจะไว้ค่ะ
อ๋อ แล้วกินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะ ชิ้นละ20 บาท
โอเค เอาอันนี้อีกชิ้นหนึ่ง นี่เพื่อนๆของเราเราเป็นผู้กล้าใช่ไหม Oh my god
อ่าครับมาดูกลับไป
เรายกกลับไปฝั่งนู้นเหรอ เอาละค่ะ เราส่งผู้กล้าข้ามน้ำ เราไม่ได้เฮียเดี๋ยว ดูระดับน้ำนะคะ อุ้ยตายแล้ว
เอาละครับทุกคนเห็น สายลากไหมฮะใช่แล้วครับมันคือแมลงสาบนั่นเองครับเอาเป็นว่าโน้ตไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามีแมงสาบอยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวทุกคนดูไปเรื่อยๆทุกคนจะรู้เองครับแพ้ใหม่มันคืออะไรอ่ะ
อะไร รีวิว Hello.
อร่อยครับอร่อย
ลองกินดูหวาน
หวานเลยสิมึงทุกคนจำแมลงสาบตอนต้นที่ผมพูดถึงได้ไหมครับ คนคนนี้นะครับเขาก็ได้เหยียบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เชิญชมต่อเลยแล้วกันนะฮะปลอนะครับก็คือที่ผมบอกว่าขนมมันหวานนะจริงๆแล้วขนมอินเดียมันก็หวานอย่างนี้อยู่แล้วแหละไม่ได้จะบอกว่าเขาทำไม่อร่อยนะ
นี่นะ
อืม
ลองนะ
หวานมากเลย
ถ้าไม่ชอบหวานก็จะไม่ชอบเลยมันก็กินได้นะมันน่าจะกินกับพวกชาที่มันขมๆแบบเขามีชาอินเดียใช่ไหมแต่ว่านี่ไม่ได้สั่งมามันจะเหมือนแบบฟองน้ำอะมีกลิ่นนมๆแล้วก็พวกกลิ่นเครื่องเทศเข้ามานิดนึงแล้วอันนี้จะเป็นถั่ว
รีวิวอันเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าคือ มันดีเลยใช่ถ้าไม่อคติมันดีแต่ว่า
ก็คือถ้าชอบขิงมันดีแต่ว่าพวกเราก็
พวกผมไม่ชอบขิงนั่นแหละนะมันก็เลยแบบว่าแปลกๆนิดนึงแต่ว่าถ้าคนชอบขิงน่าจะชอบนะ
อุ้ยชิบหายละกูเหยียบแมงสาบต้องเป็นตัวตรงนั้นแน่ๆเลยหน้าร้านใช่ไหมที่มันหนีมาตายกันนะทำไงดีเนี่ยกินก่อนกินก่อนกินก่อนคลายเครียดโอ้โหแมงสาบอยู่ข้างล่างตาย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 เนียนไปก่อนเนียนไปก่อนกินไปก่อนเขาเจ้าใจเย็นๆโอ้ยไม่ได้วะช่องมันต้องได้คอนเทนต์
น้ำออกให้หวานน้อยลงนิดนึง น้ำออกเอาน้ำออก
ไปดูแม่งเลยแล้วกัน
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นเหรอตรงนั้นตอนกูเดินมากูรู้สึกว่าแม่งมีอะไรสะกิดขาเราเว้ย
มาจากน้ำเหรอ โอ้ my god
เดินป่าเข้ามาเลย
มาได้เวลาจบศึกกับไอ้แมลงสาบเวรนี้สักที
พอกับสองชิ้น พอค่ะ
ชูมาชูมาดึงไม่ออกว่ะเพื่อนช่วยหน่อยความสัมพันธ์ระหว่างกูกับมึงมันจบกันแค่นี้ตายซะตายซะไอ้ไอ้ไอ้นี่เรียบร้อยขอให้มึงสนุกในนรกนะไอ้ควาย
มา
ขากลับนะจ๊ะขากลับสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ
Very good
เน่กูได้ข่าวว่าท่อน้ำอ่ะมันมีไว้ระบายไม่ใช่เหรอวะอันนี้คือพุ่งออกมาให้น้ำมันท่วมกว่าเดิม
มาจากข้างล่างขึ้นข้างบน
โอ้แม่งเออโอ้ my god กรุงเทพน้ำท่วมโว้ว โอ้ yes โอ้ yes ลืมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไป Iconsiam นะไปหาที่นั่งชิวๆนะครับตากตีนซะหน่อยนะครับเพราะมันเปียกมาก
ถุงเท้าเปียกหมดแล้ว
เย่เดี๋ยวเราจะนั่ง BTS ไปสะพานตากสินไป Iconsiam อาจจะไม่ถ่ายมากแล้วนะฮะเพราะว่าขี้เกียจแล้วแบตจะหมด ถึงเล่ shuttle boat ครับผมเรือรับส่ง Iconsiam แล้วเราก็เดินมาเจอเป็นเรือนะครับเรือโบราณเรือสำเภาเรืออะไรสักอย่างเดินมาข้างหน้าแมนดารินเนี่ยครับ ตึกที่มันรวยๆสูงๆเนี่ยนั่นแหละนะฮะแล้วการที่เราจะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเข้าฟรีนะฮะแล้วเราก็ได้บัตรนี้มาด้วย ออกแล้ว ก็สวยดีเนี่ยไปดีกว่า ก็เศรษฐีเดินเล่นนะครับเศรษฐีเดินเล่นนะฮะทุกคน
อันนั้นบริษัทรถผมเองครับ
มาเซเลเตียฮะโอ้โห
นี่สู้ไม่ได้ นี่เจ้าของ Iconsiam
กูเจ้าของนี่แหละมึงมาต่อยกูเลย
ก็ปกติเวลาผมอยู่นอกกล้องผมก็จะมาเดินแถวๆนี้ร้านนี้เข้าบ่อยกว่าเซเว่นอีก
แต่ดีรถที่บ้านรถลอย
นี่โรลส์รอยซ์โคเลนันครับโคเลนันมันหรูจริงๆเลยสมกับหน้ากูจริงๆเลยว่ะ นี่ครับกาแฟที่ทุกท่านล่ำลือกันคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็ลาก่อนแล้วกันขึ้นมาไหนได้เลยโอ้โหอะไรครับเนี่ยแข่งขันกีฬาลีลาว่ะทุกคนดีๆแล้วก็เดินมาเจอแบบว่าการแข่งขันกีฬาลีลารู้สึกว่ากำลังจะรับรางวัลกันด้วยนะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรอกนะครับแค่อยากจะโชว์ให้ทุกคนดูเฉยๆนะ เจอคณะละครตลกครับทุกคนนะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะปั่นลูกโป่งให้เองนะคะนี่หนูอยากได้จังเลยค่ะ เหมือนกูทำไมเนี่ย
แค่ นี่โตขึ้นกูอยากลองเข้ากับ
นั่นแหละครับก็เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอา
ข้างหน้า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  เย้ ไอ้เหี้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ